เจ้าบัดดี้ ข้าไม่ได้อาหารมาลูกเอ้ย ข้าไม่ได้อาหารมา ฮะหิวเหรอ เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่ได้เอามาหาอาหารมา มาให้ไก่ไปได้ เองยังรอก่อนรอก่อนยังไม่ถึง ข้าไม่รู้ไง รอก่อน นี่ดูมะนาวคัน โอ้กำลังแต่งลูก นับได้เก้าลูกนะครับ นับดูดีอีกทีจริงไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าโอ้ เก้า สิบ สิบเอ็ด เออสิบเอ็ด สิบเอ็ดโอ้ยสิบสองลูก โอ้นับดีๆมีสิบสองลูกนะครับ โอเค มีสิบสองลูก ไม่ใช่แค่เก้าละ เลขเปลี่ยนไปแล้ว โอเคเดี๋ยว ให้อาหารไก่ก่อนด้วย เหลือเจ้าแก้วรอดฟ้าตัวเดียว เขาอยู่ในนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นั่นเห็นไหม เขาอยู่นั่นนะเห็นไหมครับเหลือตัวเดียว เอ็นดูจังแก้วรอดฟ้า เอาข้าวผักมาให้เอ้ย มาลูกอ่ะ บัดดี้บัดดี้อย่าเพิ่งไปทำของไก่คัน อ่ะอ่ะลูกอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มามาลูกมา ข้าว มีข้าว มีข้าวนะลูกอ่ะ อ้าวข้าวข้าวมามามาลูกมา มาแก้วรอดฟ้ามาเร็ว มาลูกมา เหลือเจ้าตัวเดียว โอ้ยเอ็นดูจัง ถ้ามันพูดได้จะว่าเพื่อนเข้าไปไหนว่าอย่างนี้นะ ใครมาพาดภาค แม่กับเพื่อนข้าไปหมดเนาะ มาลูกอ่ะมามามา มาลูกมา อยู่ให้รอด อยู่ให้เป็น เดี๋ยวบัดดี้เดี๋ยวเดี๋ยวบัดดี้เอ้ย โอ้ยบัดดี้มันเป็นลิง เดี๋ยวอย่าพึ่งบัดดี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไก่ข้าไปไหนหายไปแล้ว หายจากวงจรไปแล้วโอ้เขามาทางนี้ มามาลูกมามามากินเร็วมากินเร็วไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวมากินเร็ว ไม่มีใครทำอะไรให้เจ้า ข้าเอาสังกะสีก้างไปละรอดละ